ขายหมูตัว
ครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ มาพี่น้อง มาตัดอ้อยซอยนะครับ อ้อยสดครับพี่น้อง มานะครับเบิ่งอ้อย กัดตัดได้หลายเติบแล้วล่ะครับ แถวครับพี่น้อง ตัดอ้อยสดครับปีนี้ ตัดอ้อยสดปีนี้ ทางหนึ่งนางเจ้าเมียแล้วครับพี่น้อง เมียหลายครับ แล้วครับพี่น้องอ้อย งามบ่ครับพี่น้อง แสดงความคิดเห็นมาได้เด้อครับ ผ่านบ่ผ่านครับอ้อยซ้ำเนี่ยครับ มึงพี่บ้านนะวะ โอ้พี่บ้านนะวะก็ตัดอ้อยเป็นเว้ย เอิ้นพี่น้องได้ไหม พูดอ่ะ
อร่อย
พูดอ่ะ โอ้คือยางเซ่เท่าไหร่
เมื่อย
เมื่อย เดี๋ยวพอ10กล่องไป
11กองแล้ว
โอ้ มึงครับ พุ่นอ่ะอ้อย สองคนต่อกันล่ะครับอ้อยพุ่นอ่ะงามคัก
โอ้ยสองคนต่อกันยังมาถึงเด้อ
งามคักพุ่นอ่ะ เมียหลายเมียอันนี้พุ่นอ่ะ
เออ ถ้าไทยเอามองได้ไงอันนี้นะ ใหญ่แห้งก็ นักกระดอก ได้แล้วเด้ ได้30แล้วเด้
โอ้30แล้วว่ะ
ได้แล้วคันร้านเอาขึ้นไปแปดกองมันบอกอยู่ย่างคักเอาไปแปดกองเลย เด้ ลัก20มันนี่ก็10 30
มาพี่น้องมาตัดซอยนะครับ ตัดอ้อยบ่พอรถครับรถไปส่งโรงงานมาแล้วมาจอดถ่ายอยู่เนี่ยครับมึงดูหน่อยพี่น้อง มืออื่นพุ่นละครับจังจะได้ขึ้น ทางเมืองนอกเมืองหน้าครับมาเด้อครับมาตัดอ้อยซอยเนี่ย มาตัดอ้อยแล้วจังไปไหม
ถ้าขึ้นเครื่องบินไปไหมบ่
พูดนะครับ มือคีบก็ได้มาตัดอ้อย มือเทียบก็ได้ตัดอ้อยครับพี่น้อง บ่ได้ย้อนไม่ใหญ่อันนี้แล้วเรานั่งดูครับเนี่ย เบิ่งดูดิ
ก็นั่งดู
เรานั่งดู ได้ 30แล้วสัน
โอ้ยอ้อยใหญ่เนาะบอกแล้วอ้อยใหญ่มันเลยนั่งดู
อยู่คนละมุมละแก่ครับพี่น้องพาหมุนไปเบิ่งกัน อันนี้เสี้ยนขันเทพครับเนี่ยคุณนะครับ โอ้ยตัดอ้อยงามใช่ปะ ตัดต้องกวดใบออกความครับพี่น้อง กระสันฉีบบ่ได้ครับ กวดใบออกแล้วก็จังค่อยว่างเด้อพี่น้อง ผู้พี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดอ้อยอยู่แล้วเพิ่นก็สิ บ่อันนี้ดอกครับเพิ่นก็สิรู้จักอยู่แต่ว่า ให้ผู้เพิ่นบ่เคยเฮ็ดล่ะครับผู้บ่เคยเห็นครับ ให้เพิ่นเบิ่งครับ แสดงความคิดเห็นมาได้ที่เก่าล่ะครับ พี่น้อง นะครับอ้อย สองคนต่อกันล่ะครับ ท่านครับได้21กองพุ่นผู้บ่เซียน ได้30แล้วพุ่น เสียเขียวๆพุ่นนะครับพี่น้อง
เพี้ยนอันมันมาเลยเป็นเพี้ยนเมี่ยงการแล้วเท่าแล้ว
เซียนสุพรรณเซียนแม่นการเก่าครับเนี่ย มาเจอเซียนหนองบัวลำพูครับ เป็นยังไง เซียนแม่นการน่ะ ตั้งแต่สมัย
ไปตามหายังได้เศร้าเนาะ
ผมเป็นเด็กน้อยพุ่นละครับเพิ่นไปเมืองการ ผมก็บ่เคยไปเที่ยวหรอกครับพี่น้อง แถวบ้านเฮาบ่ทันมีหรอกครับตะกี้ ฝนอยู่เบิดมือแล้วครับมีดอ่ะ ฟันอยู่เบิดมือฝนอยู่เบิดมือ ถ้าสั่นบ่ได้ครับ มันบ่เข้าครับพี่น้องเมีย ต้องฝนดูๆครับ
ยาวหลายก็ได้ฟาดหัว
นี่แหละครับเครื่องมือ มีดเหลี่ยมเดียวนี่แหละครับกับหิน ไปไผไปมันเลยครับใส่ถุงผ้าไปแล้ว ครับพี่น้องตัดมาตั้งแต่พูดนะครับพูดอะไกลๆพูดแล้วครับพูดนะ ต้นไม้อุ้มไม้อุ้มคุ้มพูดนะครับ ตัดสี่หามือแล้วครับ ถ่ายรถไปพูดนะครับถ่ายรถพูดต้นสำสาต้นนั่นพูดครับตัดมาแต่พูดละ ไกลพอสมควรครับพี่น้อง ตัดกองละ50ลำครับพี่น้อง50ลำ จ้างกองละ8 บาทครับ มาเด้อพี่น้องผู้ใดว่างงาน มาตัดอ้อยซอยนะครับ พุ่นนะพี่น้อง หมุนอยู่ในป่าพุ่นก็มีครับพุ่นนะ พญาไส้ครับ มอสิแล้วเราตัดลัดกันครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งวิธีการตัดครับ ตัดแล้วกลับมาทีละครับสางยอดสางใบออก อยู่ทางข้างครับพี่น้อง ขันไปสางใส่ ทั้งนากับได้กวดครับพี่น้องเอาออกมากวดใส่ข้างนอกใช่ครับ เป็นแถวไปครับ จะไม่ได้กวดหลายครับ ตัดอ้อย อ้อยสดข้อสำคัญก็คือเมื่อยกวดใบแล้วครับพี่น้อง คันเราบ่กวดใบออกก็ คีบบ่ได้ครับ คีบไปก็มีแต่ใบครับ เบิ่งอ้อยกับคนครับ ความสูงของอ้อย นะครับ ความสูงอ้อยกับคน เบิ่งเอาพี่น้องว่าที่สูงส่ำใดครับอ้อยครับ ไปครับพี่น้อง พาไปเบิ่งเฒ่าแก่ครับ ว่า มื้อนี้เงินออก จ่ายลูกน้องมื้อใดก็ คุณนะครับเฒ่าแก่
เขาจะกินอ้อยมาเด้อกินอ้อยพี่น้อง บ่ออกเทีย บ่ออกเทีย ออกเป็นบางคนแล้วล่ะ
เขาก็วางซั่นแม่
เดี๋ยวจะลูกเจ้าของบ่ออกให้มันเทีย
เปิดมานี่ล่ะออกให้ทุกคนยกเว้นลูกเจ้าของ
เฒ่าแก่ก็ตัดด้วยกันเด้ครับเนี่ย
วันที่ 8 พุ่นล่ะจั่งสิออก
ลำละ 2 บาทเด้อ ค่ากินอ้อย
เอาซิมเบิ่งวัดน้ำตาล วัด CCS
ได้เท่าไหร่ 13
ประมาณนี้ล่ะ ทั้งหวานทั้งกรอบ
13 ก็ได้ 1,070 บาท
ทั้งหวานทั้งกรอบ
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ พี่น้องก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ทีมงานอิสาน บ้านนาโมงให้แหน่เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ